ตื้อตื้อ ตื้อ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 
ไม่ใช่ม้า วัวจ้า
โอ้ยไอ้บอลคนใหญ่
แย่กินแล้วของเรา
ให้อาหารมัน
สไลเดอร์ย่าสไลเดอร์ย่า
เฮ้ยอะไร พายุ
เฮ้ยไปเล่นสไลสไลเดอร์ย่าไหม เฮ้ยแบงค์ไปเล่นสไลเดอร์ย่าไหม
กินเถอะนะจ๊ะ
เดี๋ยวไปเล่นสไลเดอร์ย่าไหมมานี่ได้ฟรีได้ฟรีจากลงมา มันอยู่ตรงนู้นไปเว้ย อ้าวกินหมดเลยดูหันหน่อยกินหมดเลย เฮ้ยอาหารกระต่าย
กินไปเลย
เงี้ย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 เจ๊น้อยเจ๊น้อย เฮ้ย เอ๊ะนี่วิธีกวนตีนแกะ โอ้ยเต็มสมา แล้วสะอาด ตุ๊ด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  ตัวงูมา เอาไปทำไม
เขาเลย
ตัวไอ้กระต่ายแม่งไอ้กระต่ายแม่งหนึ่งปีต่อมายังแดกไม่เลย ไปดีกว่า
แดกสิแดกสิเอามาของกู
เดี๋ยว
เรามีกะหล่ำปีกัน
เอาจริงๆนะ ไอ้มันแม่นะ
สงสารแกะจังเลย
เฮ้ยวัดดิวัดดิ แก้ว เอาครับแม่งเอาไปขอนะขอเอาครับเอาครับโอ้ยแม่งเอาไปเด็ก มันแย่งเราทั้งหมดทั้งพวงนี่แหละ เฮ้ยอย่าเพิ่งมันคิดไม่หมดหรอก
ให้อาหารแกะเสร็จแล้ว อุ้ยเหี้ยบ้า
เฮ้ยมา
จังหวะนี้นะครับ
โอ้โหนั่นขี้ม้าเหรอเนี่ย
เป็นกล่อง
อ้าวเขาที่
ที่มา
คนกินข้าวห้ามดู เละ กูมาแล้ว กล้องกล้องกล้อง เฮ้ยถ่ายถ่ายเวลาเราตกลงไปหน่อยได้ไหม
อ่ะถ่ายอยู่
เออถ่ายมัน
ถ่ายอยู่
ถ่ายมันนี่ถ่ายแล้วเลยนะ
อ่ะ
ไงวะเอ้ยทำไมมันเล็กจังเลยวะ
<laughs> กูขอตกหน่อยได้ไหม อ้า โอ้ย เจ็บอ่ะ เอาเลยเอาเลย เย่ลีก่อนมาหนึ่งสวัสดีครับ อย่าลืมเข้าไปกดในฝักตะไคร้ด้วย
อะไรนะ
อย่าลืมเข้าไปกดฝักตะไคร้ให้ผมด้วยนะครับชื่อว่าบิงแม่
โอเคครับโอเค
มึงกลับไปแล้วแม่ ไปแล้ว
ไปไหนโอ้ยยังไม่จบไอ้เหี้ย อะไรนะกูรออยู่ด้านล่าง
อย่าทำลงบ่อยๆนะครับช่วงนี้เป็นคลิปเดียวไม่ได้มานาน
ปาร์ตี้ครับปาร์ตี้ครับปาร์ตี้บังกัญชา
แล้วก็ คุ้ย
ตังหมดแล้วนะไม่เหลืออะไรมันสักอย่างเดียว นี่พิมพ์โกโป
โอ้
รู้สึกยังไงบ้างท่านผู้ชม
what the fuck What the fuck
ไอ้เหี้ยสะใจว่ะ
กูก็
ลง
ลง
ลง YouTube
ไอ้เหี้ย
มา เดี๋ยว
ไอ้เหี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
ถ้าได้พันแบบนะคะผมจะแจกเงินได้ทุกคน
ไม่เป็นไรมา
วันนี้มาแข่งกันมาแข่งกัน
ไม่ขออะไรไม่เกี่ยว
มาแข่งกันมา ปหนึ่งไอ้สัตว์ แข่งกันมาตอนนี้ใครไกลกว่า
เฮ้ยเย้ มึงไม่ใส่เหล้าก่อนไอ้เหี้ย
ใครไกลกว่า ทำไรเหรอไอ้
อ้าวอ้าว เล่นอะไรกันวะ
นางแบบแม่งและไอ้
เอาไปเอาไป
ทำบวช
ไปด้วยเอา
เราอยู่ที่ไร่วานี้นะไม่ได้อยู่ที่โรงเรียน
ไปดูกัน ถ่ายรูปไปพิมพ์ไอ้ไอ้บอก
ใช่
เราอยู่ที่ไร่วานิชนะครับเราไม่ได้อยู่ที่โรงเรียนนะ
นี่คือวิธีฟักอยู่ฝั่งเรียนนะครับ ใช่ไหมสัตว์ทำหน้าแบบเนี้ยรู้
มันจริงดิ ขอ
หน้าอย่างมึงอ่ะกูรู้
ขออภัยด้วยนะครับไอ
ไอ้ไอ้ไอ้
ไอ ไอควยหมอนี่ครับ
บ้านไอ้นี่ติดแล้วนะครับมึงโดน
ทำได้แล้ว ขออภัยนะครับ คนนี้นะฟักยูนะฮะโอเค
เอาไปนะครับ คลิปนี้มีการสิบแปดบวก
ทุยเฮ้ยคลิปนี้มีสิ่งที่อุบาท ผมไม่พูดคำหยาบนะเพื่อนผมเนี่ยแหละครับพูดพูดแล้วก็ลามก
คลิปนี้มี
ว้าย
คำไม่สุภาพ
เฮ้ย มันถ่ายด้านนอกได้ เฮ้ย เอาเลย
ถ่ายให้วันนี้นะ
เฮ้ย
คลิปนี้มี
ให้กล้องมันตกลงไปอะให้กล้องมันหมุนตกลงไปอะ
เอายาวหมุนลงไปเก็บให้
เดี๋ยว แค่ไม่มีใครพัดเราก็ซูมได้
เดี๋ยวครับ
นู้นครับผม ไร่วานิช
วานิชฟาร์มนะ
อันครับวานิชฟาร์มนะนี่ครับภาษาอังกฤษ
วานิชฟาร์ม
นี่ครับภาษาอังกฤษนะฮะ เราซูมได้
คุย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 
กล้องนี้ซูมได้ เขาจะเล่นเกมกันนะฮะ
ขออภัยด้วยนะครับขออภัย
เขาจะเล่นเกมกัน
พวกเรา
เฮ้ยเขาเล่นเกมกัน
เห็นต้นตาลต้นนั้นไหมครับ
เฮ้ยครับ
ลูกตาลโคตรเยอะเลย ผมนี่อยากกินแม่งเลย
รูปเท่มากรูปสวยไหมครับ
ขออภัยด้วยนะครับที่ไม่สุภาพ เฮ้ยเธออัดคลิป
อ่าเห็นไหมรูปสวย
ใช่แล้วก็อัดอีกทีนั้นเราก็มี
ตอนนี้ครับกำลังจะถ่ายอยู่พอดีเลย
สภาพด้านนอก
ตอนนี้เขากำลังจะถ่ายอยู่พอดีครับ
ใครอยากซื้อไปฝั่งโน้นนะลูก
นี่ตั้งกล้องตรงนี้ หน้า
โน้นมีนะครับ น้ำข้าวโพด
เธอเป็นช่องอะไรอะ
รถผ่านมาแวว
สตรอเบอรี่
ตั้งได้
สวัสดีครับ
ของเธอเป็นช่องอะไรอะ
เธอก็บอกเพื่อนเป็นช่องเรา
I am Sorit Gamer
กระเป๋าเตรียมไว้ให้อยู่แล้ว
ไปไปไปย้ายถิ่นย้ายถิ่น
อ๋อยาทิน
ใครไปแตะที่กระสอบจะอดเล่นเกมนะครับใครไปแตะกระสอบใครไปแตะกรวยนะครับ
กระสอบที่ต่อยมวย
จะไม่ได้เล่นเกมนี้นะครับ
ไปจะได้ไปเล่นเกม เฮ้ยเลื่อนอย่างเท่ดีกว่า ฟังหน่อย ตัวนี้บอกว่ามาสไลเดอร์นะครับ โอ้ย
อ้าวเมื่อกี้ใครเจอกระเป๋า เป็น ใครเจอกระเป๋าตังค์สีฟ้าบ้าง
อะไรมึง
ใครเจอกระเป๋าตังค์สีฟ้าบ้างครับ กระเป๋าตังค์สีฟ้าใครเจอเอามาทางนี้นะลูก เจอไหม
เป็นไงครับ สนุกมากเลย ดูขนาดยังมีญาติติดตัวเลยครับ
เหลือเวลาอีกห้านาทีการแข่งขันเกมพื้นบ้านของเราจะเริ่มขึ้น นะครับตอนนี้ใครอยากซื้อน้ำมาบริชาไหมเอาไม่ใช่น้ำน้ำข้าวโพดน้ำชาไหมรีบไปซื้อนะครับ ครับ
ทำอะไรเนี่ย ไปไหนวะ ยอดเยี่ยม วันนี้ครับ
อ่าถ้าหมดเดี๋ยวมาครับ
No
ออกไว้เว้ย
ขอถือหน่อย
ปีนปีน
เฮ้ยคุยหาพ่อริโอ เฮ้ย ไม่ได้ ถือไม่ได้ เดี๋ยวมันพัง นั่นไง
อ่าไปดูฝั่งนี้นะครับรูปสวยๆพี่กุ๊กปิ้นออกมาเยอะแยะเลยนะครับไปดูรูปได้เลย
ถ่ายเลย กันโอ้โห มันทำอะไรกัน
ตัวไม่ใช่แล้ว
ใคร ใครรวมกลุ่มเพื่อนได้ห้าคนแล้วอยากได้รูป
ล็อกแล้วเด้อ
ให้ราคาพิเศษเลยนะครับ ห้ารูปหนึ่งร้อยบาทครับพี่กุ๊ก
ไม่เอาแล้ว
ใครไปดูรูปแล้วรวมกันได้ห้าคนให้ห้ารูปหนึ่งร้อยบาทเลยครับ
โอ้จังหวะนี้นะเห็นไหมกล้องครับกล้องกล้องไม่ใช่เขาจะให้หนึ่งร้อยบาท นี่ครับกล้องกล้อง
รูปอะหนึ่งร้อยบาท
โอ้ยเฮียกูไม่เอาแล้ว มาหน่อยนี่ถ่ายคุณจินในชุดเลย แม่งร้อนชิบหาย
ไอ้เหี้ยตรงนู้นมี
ไอ้ทองไอ้กูครับ
ไปดูกล้องเอ็กซ์ตร้า
ร้อนหรือเปล่า
เล่นต่อไปเข้ามาในนี้ดิ กูจะถ่ายรูป
เล่นต่อเล่นนะไปเลย ใครเป็น ใครเป็น
สวัสดีช่างคือครับผม
ใครเป็น ฉันคือมนุษย์ข้าวโพด
นี่
ไหนไหม
เฮ้ย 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 ตรงนี้แหละ
ได้ทำไม
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไปเอง
เขาจะไหมเขาจะไหมมึงเป็นโอ้กูบอกเขาจะไหมไอ้เพื่อนคนแรกเป็น
จะไปไหนตอนนี้เราจะมาหาทีวีเรื่อง ไม่เหมือนนิกไม่เหมือนนิกโดนจับพ่อพ่อเอาเหรียญไปทำทำให้ไอ้นึงพัง เดี๋ยวถ่ายให้มา
กูเล็กกูเล็กถ่ายอะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวดูให้เดี๋ยวดูให้ ยังโอเค อัดอัดคลิปใช่ไหมนี่ อัดอัดอยู่อัดอยู่
ไอ้
มีรูปใครบ้างนะตอนนี้ บอกหน่อยเร็ว ไปดูเลยค่ะลูก
ถ่ายรูปครับถ่ายรูป
เร็ววิ่งไปดูเร็วอ้าวแล้วครับใครอยากได้รูปรีบไปดูเลยครับเดี๋ยวจะหมดแล้วนะครับเวลารีบไปดูเลยใครอยากได้รูปนะครับ
ต้องย้อนม่วง
ได้รูปที่ระลึกกลับบ้านว่าเรามาเที่ยวไร่วานิชแล้วนะครับ
มาดีมาดีโตมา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 ไอ้มีสองร่างเหรอ อาลียาลูตุตาตาปะตุปะลาปะลูตุกูรู้แหละ เฮ้
เฮ้ยขี่ดิหักเลย
เอ้ยว่าไง
มันไม่มีข้างล่าง
ขี่เลย
ว่าไงครับคุณ
ใครหิวน้ำนะครับน้ำชาไหม
บอกเลยครับ
ชาไหม
น้ำชาไหมนี่ขวดอย่างนี้นะครับ
ชะหมุย ชะ
ชาหมวย
หอมอร่อยชื่นใจเลยนะครับสิบบาทอยู่ฝั่งโน้นนะครับ น้ำชาไหมครับ
น้ำชาใหม่กูอยากน้ำชาหมวย
น้ำชาหมอยกิน น้ำชาหมอย
น้ำชาหมีไปดูกูเล่นกูเล่นไปดูรูปมึงดีกว่าไหมกูเล่นไปรูป
นี่ใครดูกลิ้งโคน
ไหนด้วย
เออมีรูปด้วย
ชาไหมสิบบาทนะครับเป็นชาไหมข้าวโพดนะครับ
ไม่ นั่นไงนั่นไงนั่นไง
ไหน
นั่นไง
มึงเห็นไหมมีรูปไอ้ชายด้วยมึงวิ่งอยู่อะ
นั่นน่ะตู
ตุ้งใครถ่ายวะ
โอ้โห ไม่มีรูปผมเลย ไม่มีเลย อุ้ย
สุริ
ซื้อไหม มีการมีการถ่ายลงคลิปด้วยครูเออ
กี่บาท กี่บาทกี่บาทโอ้ยไอ้ตายกี่บาทกี่บาท
สามสิบแผ่นนึงอ่ะ
มีรูปตัวเองไหมมีรูปตัวเองไหม มีรูปตัวเองไหมมีรูปเพื่อนไหม
ไม่มี
มีครับ
ตัวใครได้ห้าคนเร็วพี่เอาหนึ่งร้อยบาทตกรูปยี่สิบบาทเร็วดูเร็ว
เอาหนึ่งอันได้ไหม
มีรูปตัวเองไหมมีรูปตัวเองไหม
เอาหนึ่งอันได้ไหมครับ
อันเดียวสามสิบอันเดียวสามสิบอัน
หนึ่งอันได้
เพื่อน
อันเดียวสามสิบ
บอกเพื่อนมา บอกเพื่อนมาเร็ว
ไปเหลือง
มา อ่ะ
เอานี้ครับ
อันนี้ รูปเดียวสามสิบนะ
ครับ
รูปเดียวสามสิบ
รูปเดียวครับ
อีเปิ้ลคะเอาค่ะ อ้าว รอนะรอนะ
ในการ
โอ้ยร้อนจริงว่ะ
เฮ้ยลูกใครวะ
รูปตรู
โอ้ยกูก็มี ลูกคุณ ไม่ใช่ เฮ้ยนี่ของมึง เฮ้ยของไอวีโน่ติดไอวีโน่เดี๋ยวไปโชว์ไอวีโน่
เออนี่พี่โน่
นี่ไง ไปอวดเพื่อนแป๊บ